สวัสดีครับผมด้งเด้ง - ณัฐวุฒิ แสนยะบุตรครับรับบทไอ้ไข่ในหนังเรื่องนี้ครับ บักไข่ก็จะเป็นผู้บ่าวนะครับมาจากจังหวัดขอนแก่นภาคอีสานนะครับได้แอบชอบแอบมักนะครับผมเป็นผู้สาวมุสลิมมักเขาหลายครับจนได้นำไปแต่งงาน3จังหวัดชายแดนนะครับผมอยู่ใต้ สำหรับผมชอบฉากแต่งงานน่ารักครับซีนนี้น่ารักนะครับผมได้เห็นอะไรหลายๆอย่างได้เห็นวัฒนธรรมแล้วก็ หลายๆอย่างอ่ะที่ผมไม่เคยเห็นแล้วผม ได้เรียนรู้เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วย ตั้งแต่เล็กจนโตก็คิดว่านะครับได้ฟังข่าวได้ฟังอะไรมาหลายๆที่หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับผมก็ แอบกลัวนะครับแต่ไปแล้วไม่ใช่ตามความคิดเลยครับมันน่าอยู่มากปัตตานีน่าอยู่มากนะครับผมที่ผมไปก็จะมีนราก็น่าอยู่แต่ว่าไปปัตตานีก็จะเป็นเมืองใหญ่หน่อยแล้วก็ผู้คนก็น่ารักมากๆครับ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีด้วย ฝากถึง ผู้บ่าวนะครับผม ผู้บ่าวอีสานนะครับผมที่มักสาวมุสลิมอยู่ ต้องปฏิบัติตัวยังไง แต่ก็ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้เราทำไม่ได้หรอกครับ ก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะครับผม แล้วก็ผมก็ไม่คิดว่า ผมจะ มาเล่นบทนี้รับบทนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าก็ไม่เคยคิดไม่เคยวางแผนมาก่อนด้วยซ้ำนะครับก็ ขอขอบคุณครับที่ทำให้ผมมาเจอหนังเรื่องนี้นะครับ ให้ทุกคนมาดูมาชมแบบเปิดใจดีกว่าเปิดใจมาดูหนังเรื่องนี้ลองเปิดใจมาดูความแตกต่างระหว่างความเป็นอีสานกับความเป็นชาวมาลายูชาวมุสลิมนะครับผมมันมีความสนุกอยู่ในนั้นครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับผมก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผม มาชมมาเชียร์มาดูนะครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้น้ำในเด้อนะครับผมเพราะว่า เป็นภาพยนตร์อีกภาพยนตร์หนึ่งนะครับที่พวกเฮานะครับทั้งทีมงานนะครับผู้กำกับนักแสดงนะครับ ตั้งใจสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมานะครับผมยังไงก็ฝากพี่น้องนะครับมาดูเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พวกเรานำแหน่เด้อครับผมขอบคุณครับ